วันที่สามครับ ออกกำลังกายตามเลย
แกว่งมือครับ นับหนึ่งถึงสามสิบอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อ่ะ
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอสควอตสามสิบครับ
สควอตสามสิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
แข่งเข้าไป
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
นิดเดียวนิดเดียว
สิบเจ็ด
ลงสุดไป
สิบแปด สิบเก้า
ย่อๆหน่อย
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
โหขี้โกงยกมือขึ้นยกมือขึ้นเร็วมาใกล้ ไปยกขาขึ้นอย่างนี้พี่ตัง หนึ่ง สองอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอ็ดสิบสอง สิบสาม
สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ใช่ดีพี่ตัง ขาซ้ายแบบนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเอาเกงดีๆดิ โห
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ
โอเค ไปเอว ไปเอวไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ หนึ่งร้อยครั้งหนึ่งสองสาม
เฮ้ยหนึ่งร้อยเหรอ
ใช่แป๊บเดียวเร็ว
ทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบวิ่ง
สิบเอ็ดสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เก้า สามเอ็ดสามสองสาม
สามสี่
สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดนับสิเก้าสี่สิบ
ไม่อยากนับแล้วกัน
สี่สามสี่
สี่สี่ห้า
นับ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหก หกเก้าสามสี่เจ็ด
เอว สี่สิบไอ้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
แปดสิบนับหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าแปดสิบ แปดแปดแปดสองแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าสาม
แปดเอ็ดแปดสอง แปดเก้าเก้าสิบน้องอย่าเพิ่งลงครับ
สิบ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
กระโดดตบ ห้าสิบครั้ง
เฮ้ยโอเค
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ช้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
ยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนับด้วยสามแปด
สาม เอ็ด แปดสามเก้ายี่สิบ
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบยกมือขึ้น
หกสี่เจ็ด โอ้จุก
จุ้ยกมือขึ้น
ทุกคนจุก
ไหวเปล่า
ทุกคนดูซิกแพค
สามวันพี่ตัง อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เขาหยิบไว้ไหนวะ โอเค
ไปซิกแพค
พี่ตังกดหยุดได้แล้วครับ
โอเคทุกคน
พี่ครับจัง
หยุด
กด
ซิก